เราพาไปดูที่จังหวัดฉะเชิงเทรากันหน่อยคุณผู้ชม
ทำไมฮะ
ชาวบ้านเขาหวาดผวามากพี่แบงค์คุณผู้ชมเพราะอะไรรู้ไหมมีงูเห่าเป็นลูกงูเห่าค่ะจำนวนมากถึง13ตัวเข้ามาบ้านในวันเดียวค่ะคุณผู้ชม
ครับ ครับ โอ้โฮ
ค่ะพาไปที่หมู่บ้านสารฝันตำบลศาลาแดงอำเภอบางน้ำเปรี้ยวจังหวัดฉะเชิงเทราชาวบ้านที่นี่เขาเดือดร้อนอยู่กันอย่างหวาดผวาค่ะหลังจากเจ้าของบ้าน3หลังเจอกับลูกงูเห่าเลื้อยเข้าออกบ้านจนต้องมาช่วยกันรื้อหาลูกงูรอบบ้านเลยนะคะโดยคุณรักเกียรติคนเช่าบ้านเลขที่
อ่า เจอคือเจอตรงนี้ ตัวเล็กๆนะ
จับได้เพิ่มอีกตัวแล้ว
44/167 เป็นคนที่พบลูกงูเห่าเป็นบ้านแรกเลยนะคะก็
พี่เอาจับใส่ขวดเลยไหม หาขวดมา
ครับ
พยายามใช้ไม้ไล่แล้วก็มาเจอลูกงูเห่าอีก3ตัวที่หน้าบ้านหลังข้างๆกัน2หลังค่ะแล้วก็เคยใช้ไม้ตีงู4ตัวจนกระทั่งช่วงสายๆนะคะเจ้าของบ้านเลขที่ 44/168 ใกล้ๆกันนี่แหละข้างๆบ้านเลยก็ไปเจอลูกงูเห่าหน้าบ้านอีกครั้งหนึ่งคราวนี้ก็เลยตะโกนขอความช่วยเหลือลูกงูเห่าตกใจค่ะเลื้อยหนีลงไปในรูดินหน้าบ้านนะคะ
โอ้โฮ ครับ
ทางคุณรักเกียรติเล่าว่าก่อนหน้านี้เนี่ยชาวบ้านมาช่วยกันจับลูกงูไปแล้ว2ตัวตีตายไป 5ตัวแล้ว
ยังไงพี่ และ
ครับ
แล้วก็เลื้อยหนีไปได้อีก 2 ตัวรวมลูกงูเห่าที่เจอภายในวันเดียวมากถึง13ตัวพี่แบงค์คุณ
เราจะเอายังไงต่อไปอ่ะ เจ้าของบ้านน่ะเหรอ
โอ้โ
ผู้ชม
แต่ถ้าเขาอุด
ฮ
แต่เจอแต่ลูกนะ
อย่างเดียว
ครับ
ยังไม่เจอพ่อแม่งูนะเขาคิดว่าน่าจะมีรังงูเห่าอยู่ใต้ดินหน้าบ้านเลขที่
คิดว่าปลอดภัยไหม เมื่อวานเจอในบ้านนะ
44/167 ก็เลยตั้งใจขุดหารังเพื่อที่จะจับพ่อแม่งูเห่าค่ะ
ตัวเล็กตัวใหญ่
ครับ
ตอนนี้สมาชิกในบ้านหวาดผวามากๆกลัวว่าจะได้รับอันตรายนะคะโดยเฉพาะที่บ้านแถวๆนั้นเขามีเด็กๆมักจะออกมาวิ่งเล่นหน้าบ้านค่ะตอนนี้กำลัง
อ๋อ อ๋อ
จับได้เพิ่มอีกตัวแล้ว
ประสานเจ้าของบ้านเช่าเพื่อขอทุบปูนหน้าบ้านเพื่อ
พี่เอาจับใส่ขวดเลยไห
ครับ
หารังงูเห่านะคะซึ่งถ้าจับได้ก็จะเอาไปปล่อยคืนป่านอกพื้นที่
มหาขวดมา ฮะ นี่กระแปงนี่
โอ้โฮ
จะได้ไม่ต้องอยู่กันอย่างหวาดระแวงกันแบบนี้คือผวาจริงๆเพราะว่าไม่รู้ว่างูจะเข้าบ้านเมื่อไหร่นั่นเองนะคะ
โอ้โฮ อันนี้มันตัวเล็ก13ตัวน่าจะเป็นลูกอยู่อะแล้วแม่กับพ่อมันอยู่ไหนเนี่ย
ใช่ก็อยู่แถวๆนั้นแหละมันไม่อยู่ไม่ไกลกันหรอก
<laughs> โอ้ยทำยังไงดีเนี่ยอันนี้ไม่ได้มาตัวแค่มาตัวเดียวนี่ก็ขวัญผวาแล้วนะคราวนี้มาเป็นรังแบบโอ้โห13ตัวนะฮะเป็นใครก็นอนไม่ได้เนี่ยต้องขอบคุณเจ้าหน้าที่ที่สามารถมาจับได้นะคืนนี้น่าจะนอนแบบอย่างสบายใจนะ
ค่ะ ใช่ กองทัพเลยไง ค่ะ
ขอให้ฝันหวานแล้วกันนะสำหรับคืนนี้นะชมข่าวติดปากนะครับที่ออกอากาศสดแล้วบางครั้งคุณผู้ชมเนี่ยอาจจะพลาดไม่ได้ชมฮะสามารถไปติดตามได้ใน
ใช่ค่ะ
YouTube รับชมย้อนหลังนะครับไปชมเสร็จแล้วครับกด Subscribe ด้วยนะครับเดี๋ยวจะพลาดข่าวสำคัญแล้วก็ความสนุกสนานครับ